เป็นสั่นเลย เป็นสั่นเป็นสั่นเลย
โอ้ย งามเลยจ้ะ
เอา
พี่น้องเอ้ย คือคักไทยบ้านนี่ พูน
โอ้ย
อุ้ยหนุ่มได้นี่เนาะ
มา
เลยพี่น้องพี่
เบิ่งความ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศพอกันที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะพี่น้องพฤษภาคมหกแปดนะจ้ะ มาไม้เก่าไม้เดิมจ้ะพี่น้องผู้พระลานสูงอำเภอนาจิรวยจังหวัดอุบลนะจ้ะสิโศกสิมานคือเก่าบ่พี่น้อง สิได้เต็มสีตาบ่มื้อนี้เนาะ มันก็ออกมาสองมื้อแล้วพี่น้อง สิโศกสิมานบ่ก็ไปนำกันจ้ะไป ดอกนึงจ้ะ ดอกจ้ะ ดอกนึงจ้ะโอ้ ดอกแบบงามเลย ดอกงามเลยจ้ะ ดีดอกนึง อุ้ยดอกนี่สุดยอดเลย ฟาดพุ่นน่ะ พี่น้องเดี๋ยวนะ ฟาดเนาะ มันนี่ดอกงามเลยจ้ะ ดอกงามเลย ยังจูบมือเก่าเด้อมันนี่ก็ได้ ยังดอกงามคือเก่าจ้ะ
ข้างหลังอยู่ที่แถวหางมัน
ดอกนึง ดอกงามเลย นะ ไม่ได้ว่าสิเอาไปหมูหูว่านนี่ ดอกแข็งๆเลยจ้ะ เอาพี่น้องพอแล้วจ้าเป็นมูแล้วจ้ะ งามๆเลย ดอกดอกแดงสดใสจ้ะ น่ะ อู้ดอกนุ่มเด้อนี่พี่น้อง นั่นดอกใหญ่สิ พี่ เดี๋ยวบ่เห็น เป็นมีสี่ดอกจ้ะ โอ้ เก็บเรื่อยๆจ้ะ อ้าวเก็บเรื่อยๆจ้ะ อาสิบัวมูบัวใหญ่เด้อนี่ได้ดอกหนึง หักเกาะเลยพี่น้องบริปาดกาเลย ดอกงามเลยจ้ะ อืม อุ้ยดอกนี่ พุ่นน่ะขายาวๆเลยจ้ะ อ๋อ ดอกนี่สุดยอดเลย หัก
หาเกาะเลย แบบงามเลย
อุ้ย สุดยอดเลยตอนนี้ มีดอกหนึงจ้ะ อุ้ยดอกนี่ขาตันๆเลย ดอกยังงามอยู่เนาะ
งามโอ้พอได้เก็บอยู่
ต้องอ่านกับหักเกาะหักเกาะเลย สามดอกเหมือนกัน
สองดอก
โอ้ยังงามอยู่เนาะ
โอ้ยยังงามเลย สวยเลยป่าน
ดอกยังไงขึ้นยังขึ้นก็เก่าไม่ได้ต้องบริตัดขาเลยพี่น้อง
เกาะเกาะเลยเนาะมันกรอบ
อืม นี่คุณหวานจ้ะ อุ้ยดอกยังงามจ้ะพี่น้อง ดอกยังงามดูปะนะ มีดอกยัง
ด่างเผิงยังงามอยู่นี่
ออกเป็นหมูอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานเขาบ่เห็นเนาะ เมื่อวานบ่ได้มาแถวนี่
ทำนี่พอดีเด้
อืม อืมขนาด
พูดบนท้องนี่ โอ้ยงาม
ยังงามอยู่ ขึ้นมูเลยบ้าง
บัง
เออ
เอา
ไหนบ่ตอน ดอกใหญ่ๆ
เบิ่งเบิ่ง
เอาไหนอยู่ตัวละ
ได้อยู่
เนาะ
น่ะได้เบิด
ลองผมยังยิงเลย กรอบแห้งพี่น้องจับขาก็หักเลย
ช่องดอก
มันกรอบ
นี่ดอกจูมัน
อืมแต่ดอกจุ่มเดียว
ไปทางกี่ก้อนสิ นี่ข้างหลังนี่ นี่
เดี๋ยวเด้อที่สียับ ดอกยังพานอยู่พี่น้องเลยนะ
มื้อนี้ยังผ่านอยู่
อืม
แต่ว่ามื้ออื่นถ้ามองคนบ่พอนี่
บาน
บ้าน หาได้เขาเนาะ
อืมถ้าไรเถา โทษโทษโทษเลยพี่น้องรุดมือ มันโมเละได้พี่น้องเฮ็ดอันนี้ แกงอยู่ขี้แขนเขาเลย
นี่คือเอาดอกนี่ก่อน เออ
น้ำคนแตกคนถือผล พี่น้องมันเถาเนาะ
เออ บ่ถือว่าเท่าดอกครับ
บาน ขาเลย
อืม
น่ะ ยังหานอยู่
น่ะยังงามอยู่เด้ เอา นี่ดอก นี่นี่ลิงลิงที่นี่เฮ็ดนี่
อืม
ดอกยางนี่
นี่ดิ เอาเงินดอกทวนมาเอาดอก มันเถา ซองดอกเลย นี่สีมันนุ่มๆด้วย
จ้ะบ่ดอก
เอาเดี๋ยวเก็บเอาดอก
อุ้ยดอกงาม
อืมตัวนี้ดอกนมจ้ะ
เอาดอก
มีก่อนเลย แล้วพี่ก่อน อืม งามดีจ้ะ เก็บมืออื่นนี่จักสิมีหลายบ่เนาะเพราะว่าดอกน้อยมันเบิดเลย ต้องมาหมุนกันจ้ะพี่น้อง
ยาน ยานไม่เผาที่
อืม มันมีดอกหน่อยขึ้นมาอีกเนาะ อุ้ยบ่ได้ตัดขาเลย
ไป
มันก็ตามบ่
นี่ละแถวมันนี่ไปเบิดเลย หามึง นี่ดิโอ้
โอ้ ตามยางกายเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
นี่ดิ ทางไต อืม
ได้ละ
หามึง นี่ แถวมันนี่ตัว คุณไปทางคุณ ทางต่าง นี่เดดอกหนึ่ง นี่ อืม ไก่เด้อเบื้องตาเนี่ย ไก่เคยอ่ะคือแทน เห็นบ่ นั่นนี่ เอาตาตั้งไว้ถา
เดี๋ยวดูให้
อืม นี่ดิ โอ้ยออกเป็นเหงาเลย นี่ดิอยู่ใส่กระตองตัวนี้ครับ อืม
ดอกนี่งามอยู่
เมื่อวานเขาเก็บ เก็บเมื่อเมือง ในคลิป ประเทศ
พอดีพอดี
นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่
เออดอกมันจุ่มตัวนี้
ดอกงามอยู่ นี่ดินี่ข้างข้าง เก็บเอาเลย เอายับตาออกโอ้ยเหยียบว้ายเต็มเลยเต็มตีนเลยเบิ้งตีนนี่ ตีนตีนข้างนี้ พูน
โอ้ย ที่ไหนใหญ่ก่อนเหยียบเห็ดพี่น้อง
โอ้ยดอกงามเลย โอ้
มันบ่เห็น แต่ว่ากันเด้อมันบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ใช่ละดอกนึง
เปิดออกไปทอง
เป็นข้างๆตาโอ้ยดอกน้อยตัวนี้
น้อยก็แกงแสบเพื่อกันเบิดเนาะ เห็นบ่
เดี๋ยวเสียไผ่เตะหันตัวนี้ ลิงบ่ นี่
เนี่ยแม่นี่เบิ่ง
นี่นี่มันยำนี่
เออเงามันจนเน่าเลย โอ้ยดอก
นั่นแม่กินด้วยกัน
งามเลย ดอกสีงาม
โอ้ยยัง
นี่ดอก
อุ้ยดอกงาม
ยังงามอยู่
ดอกงาม
ใกล้จะเต็มตาแล้วบ่า เห็นบ่ทางหน้า
ไม่ใช่เลยต้องดอก
หลายดอกอยู่
คุณดู
อืม
งามเลยคุณ
ออกยายมาทางผีเนาะ
นี่เด้อมาฟังก่อน
อ้าว โอ้น่ะ เจ้าเหยียบ
ใช่
นี่ <laughs> ยังงามอยู่ มัน มันบ่เห็นมันอยู่ในภูมิใหม่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามก้อนก่อนถามเพื่อนก่อน
นี่เด้อ นี่อย่าหกเลย
โอ้ ตามกล่อง เสียงลิงห้องห้องห้องนี่นี่นี่ โอ้คน เอาตัวนี้ก่อน
หมูนี่ยังอันยังนมอยู่ นมดีอยู่
มันออกลงมาสิเนาะ
ตั้งแต่จอดทุ่งโง่เห็นไหม
ดอกนมอยู่นี่ โอ้ยนะ มันนี่ก็มูมาใหญ่เด้อพี่น้องเก็บ ห่างๆจ้ะแต่ว่าหันได้อยู่
โอ้ย
ขอเป็นหน่วยจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ก่อน เป็นเงา นี่ก่อนเดี๋ยวจังเอา นี่ก่อนเอาบ่ได้ โอ้ยดอกตัวนี้ งามคัก
นู่นดอกหนึ่ง
ใส่
โอ้โห นี่
พี่ โอ้ยดอกเป็นไงเลย ปุ่นน่ะ มาพี่น้องดอกงามเลยจ้ะ ดอกเป็นเตรียมแม่ งาม อุ้ยขาเนาะ ขาด ขายาวแห้ง อู้
น่ะนี่
ดอกนี้ยังงามๆเนาะ ต้องเกี่ยวเลยเที่ยวนี้
ยังแขนอันตันอยู่ ได้ดอก
ไปดอกจะหรอ
ฮะ เก็บเอา อุ้ยดังเกาะเลย
ไม่ยังกิน
เอ้ย
ใส่ได้อยู่ ที่ได้
เหยียบลง
นี่ดิ
ไปตองพวกคนเนี้ยที่เราสิบ่เห็น นี่ตัวหาขายาว
ดอกนี่พี่น้อง งามแฮง ดอกงามอยู่เนาะ ดอกแดง สองดอกเลย
สองดอกเลย
น่ะ พี่น้องเอ้ย คือคักแถบานนี่ พูน
โอ้ย
อุ้ยหนุ่มได้นี่เนาะ
นุ่มแล้วเนาะ
อืม อุ้ยพูนตาเด้อ
ปุ่นตายายแล้วบ้าน เดี๋ยวเอาตัวพีก่อน
ดอกงามเนาะอยู่นี่เนาะ ดอกมุกดอกงาม ดอกนึงตรงนี้นี่นี่
อืมบัง อุ้ยดอกมันคือดอกใหญ่เลย หึ เออ โอ้ยดอกนี้จูมงามเลย แดงอองตองเลย
ดู ดูสุดยอดเลย
โอ้ย ไปไปทางพุ่น
อันนี้มันเถาเนาะ
เออ เห็นไหม
โอ้มันเถาก็มี
ใช่ละเปิดเปิดออกนี่ว่าเห็น
โอ้น้ำน้ำน้ำ น้ำเขียว
เอา พุ่นทั้งพุ่น พุ่นควบไม่พุ่นย่างพุ่นเลย เอาย่างพุ่นเลย ควบไม่พุ่น ไปที่ ย่างกันอยู่เลย แต่ที่เราดอกเถามัน ดอกบานมัน ค่าแข้ง พูดนะ โอ้ย พอดีอะไรเป็นเสือเลย เนาะ
อืม
ทุบลงเลย งามงามงามเบิ่งตาทีละ
พูดละ
พูนพูนจุ่มกลุ่มเลยตาใหญ่
เดี๋ยวว่าขยังอีกจานหนึ่งนี่เนาะ
แม่น เอาเนาะจุ่มจูมงามเลยบ้านนี้เบ้ย
อุ้ย
สวยสวยสวย
พี่พี่พี่ ตัวนี้ยังยังเอาตองไหมเนาะ
พวก แม่นความมันยังคงที่คือเก่าอยู่
อู้งามแฮงแม่นจ้ะ
น้อยใหญ่
อุ้ยหักเลย
พูน
มันกรอบไม่แม่งกินมัน
มันมันมัน
งานอยู่จ้ะพี่น้อง พูน ดอก
ตาสองเลยเนาะยาย
แม่น
ตาแรกเต็มไปแล้ว
เต็มแล้วจ้า น้าแม่นสีบัวมันกับมันคือเก่านะจ๊ะ
แม่น ยังคงความมันไว้คือเก่าอยู่
นี่ คุณดิ
แม่นเบิดเนี่ยวะ
อืม
อ่ะแดงจุ่มๆ
ยังใส่ได้อยู่ได้นี่เนาะ
ได้แล้วเนาะ
เขียนดีได้พี่น้องเห็ดอันนี้ ไม่ค่อยเละ
อันนั้นพี่คน
เอาดอกก่อน อุ้ยดอกนี่ สุดยอดเลย ผ่า อุ้ย
ขางามครับ
มา
เออทั้งนี้จูมแน่เนาะ นุ่มนะ
ดอกมันงาม เนาะส่วนแถวนี้เนาะ
แม่
เป็นหมูอยู่
อืม สวยสวย
โดดเลย โดดกล่องให้ได้บ้าน นี่งามเลย
เก็บเรื่อยๆ
มีดอกหนึ่ง
เห็นบ่ล่ะ
นี่แหละ
เป็นไรบ่
อืมไม่ไปหาแล้ว อืมเอาดู เอาเอาดอกนี้ก่อน
เก็บเอา เอาดอก เก็บเอา
เห็นบ่
เห็น เอาเปิด เต็มตาบัดนี้ละ
ไม่อยากกินตัวนี้
เออ เห็นละเห็นบ่
นี่
เออ เห็นละ
โอ้ย
เอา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  เอาเปิดอู้ เต็มตาละบาดนี่
หลายแห่งหลายแห่ง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เอา เอาเบิ่ง
พี่ก็ต้องพี่บาน
โศกมันมาให้เต็มตาเบิ่งบาด
มันจ้างแห่บานหลายแห่ง
หกเลยเด้อพี่น้อง
พี่ดิเอ๊ะเก็บมาเลยเด้อเด้อ
เออเก็บมาเลย
พูนขายมาก็เสียเอาตัวนี้
เอาเก็บเอาเก็บเอา
เก็บมันเบิดอยู่
เอาเก็บเอา
พูนขายมาก็เสียเอาเลย
จังจังลบเอาไหม พูด
นี่ดิล่ะพี่น้องพูน พูน หลายอีหลี
มานมานมาน
พูนดิล่ะ
ว่าสิบ่ มานแห้งสิคักกว่าเมื่อวานเลย มื้อนี้เนาะ อยู่ขึ้นมาเก็บ เพิ่นได้เต็มตาเลยที่นี่ เพิ่นบอก เก็บเอาเก็บเอา
แพงได้นี่
แข็งเลย
ดอกงามเด้อนี่เด้อ เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดเลย พูน งามแน่ ตัวได้มันไอ้ข้าวกระเบ้าเนาะ เก็บมาเนี่ยนะอยู่ที่นั่นนั่น
เอาเด้อเด้อเอาเด้อน่ะ
นี่
คือบ่ไทย ไทยอยู่บ่
งามเลยจ้ะ สุดยอดทุกคนเลย มันกี่หลักกันนะ
เรือตาเรือนี่เด้อพุ่น
ร่างกายเลยพี่น้องเอ้ยมันนี่ เฮ็ดนี่
พุ่น ต้องถึงเหลือใหญ่ ถุงหนึ่งเกือบเต็มเลยได้ในใหญ่เนาะ
อืม ปวดทั้งถึงจังจะดอกนุ่ม จะตืบไปเรื่อยๆได้ อุ้ยเดี๋ยวก็มีมัน
สุดยอดเลยมึง อลังการกว่าเมื่อวาน
นี่ใช่พวก
เอา
อืม
เก็บเอา
โอ้มันขึ้นว่าเนาะบ่เอาตัวนี้ คนเหยียบ นี่ดอกมันมันเลย
อืม เที่ยวหลาดปาก ปุ่นแบบเกาะเกาะเลย
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพี่พี่ ดอกงามๆ
โอ้ยดอกนี่ให้งามบาน โอ้ยนี่ เอาเนี่ยนี่ลิงพวก
ลืมตัวนี้
นี่
เออลิง ลิงที่มันอันนี้
เออเก็บเอา โอ้ยดอก
สุดยอดแห่งพี่น้อง อลังการแห่งมัน
งามครับงามงามงาม
เลือดทุ่งเลือดไทยเลย
เอา นี่ดอกหนึ่ง
พี่เด็กพี่ที่จุ่มอยู่พี่
โอ้ เก็บบาน ซอยกันเก็บบานนมอินดีก็เก็บพอนมอินดีบาน มาฝ่อมูใหญ่
ลองหน่อยเอา
บ่ได้หยาดกันเลยบาน
เก็บไปเก็บมาเลยสิ
เก็บไปเก็บบ้านเต็มตากับขนาดนั้นเอาแน่น่ะ
ไป
นั่นเออ
โอ้นี่บ่อู้ย
เอาพี่
มันสั่นพี่น้อง
มันมันออกเหมือนสั้นๆเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวไปไปออกก่อน เอา
อุ้ย ฮะ มันหักพี่น้อง อุ้ยดอกหน่อยก็ยังมีอยู่เด้อนี่เด้อ
นี่เด้ดอกหน่อยดอกหนึ่งเออ หน่อยอยู่แต่มันจุ่มโอ้นี่มันมันเปื่อยถิ่มหน่อยนี่เนาะ
อืมถกดอกทวนมัน
ดอกทวนมันเปื่อยถิ่มก็มี
ไป ไปเรื่อยๆกล่องนาที ตกตก อุ้ยแหนแห้งหักใหม่
เอาขึ้นไปเถอะ ถ่ายพี่น้องเมืองเอ้ยเมืองพี่น้องเป็นสั่นเลย เป็นสั่นเป็นสั่นเลย
โอ้ยไอ้ก่อน ตก ไอ้โยไหวเอา
เป็นสั่นเลย
ตั้งเทียก็เก็บบ่งามไปไหนเด้อพี่น้องมัน ไปยากนะ
มันเก็บยากเนาะ
มันเก็บยากแห้ง มันสั้นนั่น
ปาดเลยปาดเลยเออ
นี่ หน่อยแฮง
มันดอกหน่อยคือเอาเออ
ไผ่ สุดยอดเลยพี่น้องมัน ทั้งจุ่มทั้งจุ่มทั้งบาน
บ่ได้ บ่ได้พอง่ายๆได้เนี่ย
บานแข็งจ้ะพี่น้องว่าเป็นบานว่าอันนี้นะบานแข็ง
เดินเดินพอเท่านึง เอาทุกผลมา หน่อย
อ๋อกันหินบาน
ออกน้ำหินน้ำยังเลย
โอ้เด้ เอาไป ผึ่งไง
นี่คือตัด
มอมอ
อ๋อ
ผึ่งน้ำอ้อย
เออให้ถึงน้ำอ่อน
มันเถา
อ๋อมา
เบิ่งกระจาที่พี่น้อง
พูด ตาเต็ม
เก็บแน่ก่อนนะข้างหลัง มาพี่น้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้าอลังการคือเก่าจ้ะพี่น้องมาเบิ่งแน่ล่ะเพิ่น เต็มถุงเต็มกระตาเหลือกระตาเป็นหล่นกระตาเลยกระตาสีนวยหล่นเลยพี่น้องพี่
เบิ่งความมันเนี่ย
พี่ นุ่มอินดีเพิ่นเก็บ
เป็นเรื่องของลมอินดี
แม่นเทิงลูกเทิงหยังล่ะพี่น้องเก็บน้ำกันนี่ของแม่กับสองตาของลูกกับพุละตานี่ ลูกก็มาเก็บน้ำกันจ้ะ มานคักพี่น้องมื้อนี้โศกมานแห้งเดี๋ยวหาบเดี๋ยวค้อนเมื่อคือเก่าเลยพี่น้อง อลังการแห้งเอากับศิลาพี่ละน้องกลับบ้านละจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่หลายจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ